สวย มึงพากูมานี่ใช่หรือเปล่านี่
ใช่ อาจารย์ที่นี่เก่งมาก
เก่งมาก
ดูดวงนี่แม่งเป๊ะเลย
อ๋อ
จริง
พาถูกนะ
ทูนี่
อืมเขาบอกว่านี่หมอดูกับหมอดาวนี่เหมือนกันเลยนะ
พี่ดูถูกหมออาจารย์ผมนะ
อ๋อ
พี่ไม่เชื่อใช่ไหม
อ๋อ
พี่ไม่เชื่อพี่ดูนี่ กี่นิ้ว
สี่
เห็นไหม
มึงโยนนิ้วอย่างนี้นี่
แม่มาก
มึงดูนิ้วที่มึงโยนนี่
อะไร
นิ้วอะไรนี่
อาจารย์บอกว่าสี่นิ้วใช่ไหม
อ่ะ
นี่ขนาดผมซ่อนไว้อาจารย์ยังรู้เลย
อ๋อ
เห็นไหมผมซ่อนสี่นิ้ว
ขอขอโทษครับอาจารย์ขอโทษครับ
อ่า
แล้วเราจะดูนี่ได้เลยเหรอ
ได้เลยอาจารย์ดูแล้ว
ดูนี่ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยนะถูกหรือเปล่านี่
ดูถูกอาจารย์ผมไม่ได้
เกิดวันอะไร
ผมเกิด วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนี้
บ้า กูว่าแล้วไง
คุยอยู่ทางนี้มองไปทางนู้นนี่
เขาคุยกับเทพ
คุยกันเท่
เออ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
พี่นี่
กูว่าแล้วเชียวเอามือไปสิ
อ่า
ท่านอาจารย์
สบอกกูว่าไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
ใช่พี่ดู
จับผิดจับถูกแล้วนี่
ดูพี่เราดู
อืม ดูยากซะด้วย
อ่า แม่
อืม ของเขาแรงนะเนี่ย
พี่ เอาแล้ว เอาแล้ว
หาสำนักกูเลยนะ
เอาแล้ว
มันมาถึงแล้ว
กูเจอไม่ต้องกลัว
กูสั่งอาหารไว้ เดี๋ยว
อ่ะ
มึงไปรับแทนกูหน่อย
อ่ะ
ถ้า ทำทำทำไมแปลเองไม่ได้หรือพี่
ครั้งที่แล้วไปเอาเองไม่ได้กินเลย
เป็นอะไรอาจารย์ทำไมไม่ได้กิน
ตกบันได ฝาก
รอนี่นะอาจารย์เดี๋ยวผมไปอาค่าให้นี่
ฝากโอนให้ด้วย
โอ้ ดูดูนี้โอ้อ๋อโอ้โอ้
ฝากด้วย ค่าครูงา
ครับขอบคุณครับ ยังไม่ได้รู้เรื่องเลย
ไปเอาก่อน